ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
บ้านควรเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคน โดยโครงสร้างบ้านที่แข็งแรงก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของความปลอดภัย หากเป็นบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กจะแข็งแรงปลอดภัยได้ด้วยความสมบูรณ์ของคอนกรีตและเหล็กที่ไม่ใช่แค่คุณภาพของวัสดุเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีการออกแบบและการก่อสร้างที่ถูกต้องด้วย การสร้างบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นที่นิยมกันมาอย่างช้านาน เพราะนอกจากจะหาวัสดุกับบริการการก่อสร้างได้ง่ายในราคาไม่แพงแล้ว ยังให้ความรู้สึกแข็งแรงอีกด้วย แต่จะแข็งแรงจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความถูกต้องของโครงสร้างบ้าน ทั้งนี้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กมีส่วนประกอบหลักอย่างคอนกรีตและเหล็ก มีบทบาทต่อความแข็งแรงและปลอดภัยของโครงสร้าง แต่บ้านหลายๆหลังที่สร้างมาก็มีการสร้างที่ไม่ถูกวิธีจึงทำให้เกิดความเสียหาย เนื่องจากช่างนั้นขาดประสบการณ์ในการหล่อคอนกรีต แล้วจะหล่อคอนกรีตอย่างไรไม่ให้บ้านพัง การหล่อคอนกรีตมีวิธีการทำดังนี้ หนึ่ง ส่วนผสมที่ลงตัว เนื้อคอนกรีตจะสมบูรณ์แข็งแรง รับน้ำหนักได้ดีนั้น ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เริ่มต้นจากส่วนผสม คือปูนซีเมนต์ หิน กรวด ทราย และน้ำ ส่วนผสมเหล่านี้ควรมีสัดส่วนที่เหมาะสม โดยเฉพาะน้ำ หากใส่น้อยเกินไป คอนกรีตจะเกาะตัวได้ไม่ดี และเกิดรูคอนกรีตในอนาคต ทำให้ทางกลับกันถ้าใส่น้ำเยอะเกินไป แม้คอนกรีตจะไหลลื่นแบบง่าย แต่กำลังของคอนกรีตจะลดลง ทำให้ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร นอกจากนี้วัสดุที่ใช้เป็นส่วนผสมควรจะได้มาตรฐาน เช่น ต้องใช้น้ำสะอาด ใช้เม็ดหินเม็ดทรายขนาดกำลังดี ไม่เล็กเกินไป และมีความขรุขระพอสมควร เพื่อให้ยึดเกาะกับเนื้อคอนกรีตได้ดี สอง เทถูกวิธี การเทคอนกรีตจะต้องเขย่าให้ไหลไปเต็มแบบและกระจายตัวอย่างทั่วถึง รอยต่อของไม้แบบจะต้องแนบสนิทกัน หากมีรอยรั่วควรอุดให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันมิให้คอนกรีตไหลรั่วออกมา จนเกิดโพรงในเนื้อคอนกรีตได้ นอกจากนี้การหล่อคอนกรีตที่ได้มาตรฐานจะต้องมีระยะคอนกรีตหุ้มเหล็กที่มากพอ เพื่อป้องกันมิให้เหล็กเสริมโผล่ออกมาโดนความชื้นภายนอกจนเกิดเป็นสนิม และทำให้โครงสร้างบริเวณนั้นเกิดรอยแตกร้าวและลดความแข็งแรงได้ โดยปกติช่างมักใช้ลูกปูนหนุนขนาดล้อคอนกรีตเพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กแตะผิวไม้ คอนกรีตจะใช้หุ้มเหล็กอย่างทั่วถึง สาม บ่มนานพอ เทต่อถูกจุด หลังจากเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ควรทำการบ่มคอนกรีตและทิ้งระยะเวลาเซตตัวที่เหมาะสม ก่อนจะถอดแบบ ขึ้นอยู่กับประเภทของปูนที่ใช้และตำแหน่งในการรับน้ำหนักของโครงสร้าง เพื่อให้การรับแรงของคอนกรีตมีประสิทธิภาพเต็มที่ ทั้งนี้การหล่อคอนกรีตสร้างบ้านทั้งหลังให้พร้อมกันทีเดียว ทั้งเสา คาน พื้น นับว่าเป็นเรื่องดี แต่ในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยากมาก ดังนั้นจึงต้องทำการเทหล่อแยกทีละส่วน สิ่งที่สำคัญที่จะมองข้ามไม่ได้ก็คือ การกำหนดรอยต่อของการหล่อแต่ละครั้งให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพราะรอยต่อทุกจุดล้วนมีผลต่อแรงเฉื่อย ซึ่งจะเกิดขึ้นขนาดโครงสร้างรับน้ำหนัก หากรอยต่ออยู่ผิดที่ผิดทาง อาจเป็นอันตรายต่อโครงสร้างได้ เสริมเหล็กอย่างไรให้บ้านแข็งแรง เหล็กดีมีคุณภาพ เสริมเหล็กที่ใช้ในโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก จะทำหน้าที่รับแรงดึง โดยอยู่ในรูปของเหล็กเส้นสองชนิดคือ เหล็กข้ออ้อย สำหรับงานโครงสร้างหลักๆ กับเหล็กกลม สำหรับทำเหล็กปลอก และใช้เสริมโครงสร้างที่รับน้ำหนักไม่มาก เหล็กที่เลือกใช้ควรเป็นเหล็กเต็ม หรือเหล็กโลงใหญ่ ซึ่งหมายถึงเหล็กที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง และน้ำหนักของเหล็กได้มาตรฐาน มอก โดยจะต้องอยู่ในสภาพดี ไม่เป็นสนิมขบด้วย ระยะทาบถูกต้องต่อเหล็กที่ถูกที่ อีกปัจจัยสำคัญของเหล็กเสริมที่มีผลต่อความแข็งแรงของโครงสร้างคือ การทาบเหล็กไม่ว่าจะเป็นระยะทาบเหล็ก คือ ระยะที่เหล็กสองเส้นมาทาบเชื่อมต่อกัน ซึ่งจะต้องมากพอที่จะทำให้เหล็กทั้งสองยึดต่อกันได้อย่างมั่นคง กับอีกเรื่องหนึ่งคือ ตำแหน่งที่เหล็กทาบต่อกัน จะต้องอยู่ในจุดที่เหมาะสม ซึ่งจะสัมพันธ์ต่อการรับแรงดึงและอัดของโครงสร้าง สำหรับปลายหัวท้ายของเหล็กที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับเหล็กเส้นอื่น จะต้องจับมางอปลายเพื่อให้ยึดเกาะกับคอนกรีตได้แน่นยิ่งดีขึ้น โดยระยะในการงอจะต้องเหมาะสมและงออย่างถูกวิธี เช่น เหล็กกลมจะงอปลายเป็นรูปเกือกม้า ส่วนเหล็กข้ออ้อยจะมีผิวเป็นปล้อง ซึ่งยึดเกาะคอนกรีตได้ดีอยู่แล้ว จึงงอในลักษณะหักฉากก็เพียงพอ เป็นต้น เรื่องการทาบต่อเหล็กและงอเหล็กทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ละเลยไม่ได้ เพราะหากทำผิดวิธีก็อาจมีส่วนทำให้บ้านไม่แข็งแรงได้ด้วยเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ